ไปเก็บทางบ้านใดคือบ่เคยเห็น ฮะ
อ่าสวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
สวัสดีจ้า
เอาเป็นจั่งใดมาจั่งใดน้อบ่ได้พ้อหลายมื้อแล้วโค้งสุดท้ายแล้วเด้บาดทีนี้ เป็นจั่งใดได้โชคได้ลาภไป
โค้งสุดท้ายก็ฝันจังว่าเขียนเลขไว้ฝันดีดี
อ๋อ
เขียนเลขเจ้าของไว้ล่ะ
อ๋อ
กับ สามหนึ่งหนึ่งนำ
เขียนเลขเจ้าของไว้น่ะฝันดีดีว่าเถาะ
อืม ฝันดี
เอาเว้าความฝันให้ฟังแหน่ฝันจั่งใด
ก็ฝันอันอันเก่าหั่นล่ะ เมื่อคืนนี่ฝันว่า ฝันว่าไปกินข้าวนำเขาเขาเลี้ยง
อืม
เขาเลี้ยง มาแม่ใหญ่มากินมาเลี้ยงเอาเสื้อผ้ามาห้อยพร้อม
อืม
เสื้อผ้ามาห้อยไว้หน้าบ้าน เอาเสื้อผ้าผู้ใดนี่ บ่แม่นน้องไผดอกใหญ่เอามาให้เจ้าพะนะ
อืม
เอา แต่แต่เก่าเสื้อผ้าคันฝันว่าได้เสื้อผ้านี่เลขเขา
โอ้คันฝันว่า กะเขาได้เสื้อผ้าว่าซั่นเถาะ
อืม อันงวดใหญ่ถือหนึ่งสี่เนาะเอากระตาผ้ามาตั้งไว้หน้าบ้าน
โอ
อัน้ นี้เด้อตาผ้าเจ้าแม่ใหญ่พะนะ
โอ้อันนี้อันนี้เขาเอาผ้ามาให้บ่
เอออันนี้เอามาห้อยไว้เลยมันเอามาห้อยไว้หน้าบ้าน
โอ
ตะวันเปิด้ประตูมันเอาไปห้อยไว้
เขาเอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าผู้ใดมาห้อยอยู่นี่ซั่นดอก
โอ
หมองหนู้ล่ะหนูเอามาอีแม่ว่าซั่น
เออ
อืม เออขอบใจหลายเด้ออีหล่าซั่นดอกเสื้อแขนยาว
อืม
เอามาห้อยไว้
อืม
หนูเอามาให้อีแม่ว่าซั่น
โอ้เขาเอาเสื้อมาห้อยไว้ให้
เอา เออเอามาห้อยให้เอาคือดีแต่อีหล่าโอ้ยโชคให้หมานเด้อนางเอ้ยซั่นดอก
อ๋อตีเป็นเลขอิหยังล่ะบาดทีนี้
อืม ก็บ่ตีแล้วก็เขียนเลขไว้มันก็สิบ่เข้าอยู่
อ๋อเขียนเลขไว้เขียนตัวใดไว้ตัวเขียนไว้บาดทีนี้
หกห้าห้ายังว่า
หกห้าห้า
เออ
โอ้เขียนหกห้าห้าไว้
กับสามหนึ่งหนึ่งเท่านี้ล่ะ
โอ้เขียนหกห้าห้ากับสามหนึ่งหนึ่งไว้
เออ
โอ
สามหนึ่งหนึ่ง
้ เนาะ
เลขมันสิเบิ้ลนำบ่คือจั่งใด
บ่แม่นเลขมัน
มันสิเบิ้ล ตัวหน้ามันสิเบิ้ลตัวหลังวะหกห้าห้ากับสามหนึ่งหนึ่ง
โอ้มันสิเบิ้ลตัวหน้ารึตัวหลังเท่านั้นล่ะว่าติ
เออ นี่ล่ะ
หกห้าห้าแล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งอ๋อ
อืม สามหนึ่งหนึ่ง
ก็ต้องลองเบิ่งล่ะเนาะ
ลองเบิ่งนั่นล่ะวะ
แต่ว่าหั้นคิดว่าเจ้าของคันเป็นจั่งซี้ก็ฝันดีคักว่าซั่นเถาะ
ถ้าฝันดีตัวเขียนเลขไว้ฝันดี
โอ
เขาเอาเสื้อ้ผ้ามาห้อยไว้พร้อมแหมแต่เก่าแต่งวดใหญ่ถูกเนาะ ก็ตาผ้ามาตั้งไว้นี่เด้ออีแม่ตาผ้าเจ้าพะนะ
อืม
เอ้า ตาผ้าแม่ตะหึงน่ะล่ะ หนูเอามาให้อีแม่พะนะ
อืม
โอ้ขอบใจหลายเด้อหลานอันนี้ก็เอาเสื้อแขนยาวมาห้อยไว้ให้
อ๋อ
ลายงามงาม
อันนี้ก็เอาเสื้อแขนยาวมาห้อยไว้ให้ลายงามงามว่าซั้นเถาะ
เอา เออ เอาคือดีแต่อีหล่าคือเอามาให้แม่ หนูเอามาให้อีแม่ โอ้ยขอบใจหลายเด้อซั่นดอก
อืม
ใหญ่ก็ว่ามันสิถูกแล้วเนาะเขียนเลขไว้เนาะ
อื
คิดว่าในใจว่าเขียนเลขไว้เลขเข้าแล้วบ่วะ
ม โอ้
อืม
คันเป็นจั่งซี้มันต้องเข้าโลดว่าซั่นเถาะ
ฝัน ก็เข้าตัวอั่นฝันจั่งซี้แหม
ก็คือเลขชุดเขียนไว้นี่ได้มาแต่ไสอันเขียนไว้นี่
อันเขียนไว้เอาก็ฝันตัว
อ๋อเป็นเลขฝัน
เออ
ฝันแต่โดนแล้วว่าซั่นเถาะ
ฝันแต่โดนโดนพู้นแหม
อ๋อ
อืมฝันแต่ต่องวดพู้น
โอ้เป็นเลขฝันตั้งแต่ต่องวดก็เลยเขียนไว้ว่าซั่นเถาะเขียนเสี่ยงไว้อีกว่าซั่นเถาะ
เออกับอัน เออก็เขียนเสียงไว้เขียนไว้นำกัน
อ๋อ
สามหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกห้าห้า
สามหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกห้าห้า
เขียนไว้ เท่านี้ล่ะ
โอ
อืมยายก็สิ้เต็งสองตัวเต็งสามตัวพร้อมห่ามันถูกเนาะเขียนเลขไว้คือฝันดีแท้ว่ามันสิถูกอยู่บ่ว่า
อืม โอ้ เว้าง่ายๆว่าเขียนเลขชุดนี้ไว้ตั้งแต่ต่องวดเลยว่าซั่นเถาะฝันต่องวดก็ได้เลขมาอืมจนฮอดมื้ออื่นมื้อรื้อนี่ก็เลขก็สิออกก็สิได้
เออ เออ เอา มื้ออื่นนี่แหล้ว
เอามื้ออื่นนี่ล่ะว่าติอ๋อ
<laughs> วันที่หนึ่งแหมมื้ออื่นก็สิไปรูดเรือนบักสังพร้อมตัวซื้อเลขพร้อมตัว
เออ เออบาดทีนี้ก็สิ
ไปซื้อเรือนบักสัง
เลขก็สิออกว่าซั่นเถาะ
เออเอาเลขเข้าแล้วว่ะอี
อ๋อ เลขเข้าแล้วว่าซั่นเถาะ
อีบุญว่าอั่นกูก็ฝันคือมึงฝันดีกูก็ฝัน
อ๋อก็สิฝันดีคือกันนี่ล่ะเนาะ
เออ กูก็ฝันคือมึงล่ะ
อ๋อ
คิดคิดว่าในใจอยู่เลยว่า
แสดงว่า เอาเว้าความฝันให้ฟังใหม่ก่อนว่าเป็นจั่งใดก่อฝันว่าจั่งใดก่อ
อือ
จั่งสิคิดว่ามันเข้านี่
อันที่อั่นฝันที่แรกก็ติฝันว่าย่างไปบัดนี้บักหนึ่งแล่นหน้าแล่นหลังเอาแล่นหาอิหยังล่ะ
อืม อืม
รองเท้าผมเสียไหมแม่ว่าซั้น
อืม
อันเสียอันทั้งสองอันเลยสองกิ่งเลยว่าซั้นรองเท้าใหม่ใหม่อยู่ว่าซั้นมันก็แล่นหาหากลับไปหากลับมาโอ้ยเห็นแล้วอีแม่พะนะเห็นแล้วว่าซั้นรองเท้าผมเห็นแล้วพะนะเอ้าตูไปเฮ็ดจั่งใดคือให้มันเสียผมใส่อะผมแล่นบัดนี้มันเลยเหี่ยพะนะแล่นหาเกิบ
อืมที่แรกน่ะว่าเกือบเสียไว้
รองเท้า อืม
มีคนเฮ็ดเกือบเสีย
ก็ตีหกห้าห้าแล้วยายว่า
ก็เลยตีเป็นหกห้าห้า
เออสามหนึ่งหนึ่งนี่ฝันว่าอั่นเด็กน้อยอีหนึ่งอุ้มเด็กน้อยอยู่หนทาง
อ๋อ
เออ
เขาอุ้มเด็กน้อยอยู่หนทางก็เป็นสามหนึ่งหนึ่ง
เออหนทางเด็กน้อยสองคนอุ้มนั่งเล่นอยู่หนทาง
อ๋อ
เอ้าหกห้าห้าเฮ้ยคือแม่นสี่หนึ่งหนึ่งคือสามหนึ่งหนึ่งเนาะคิดในใจอยู่ว่า
เออ
เออมานั่งเล่นอยู่หนทางเนาะ
แต่ว่า อืมแต่ว่าหั้นเขียนเขียนเลขสามหนึ่งหนึ่งไว้แล้วฝันดีกับหกห้าห้านี่
ผู้หญิง เออ เออ
โอ
เขียนไว้หก้ห้าห้ากับสามหนึ่งหนึ่ง
ก็เลยฝันดีจนฮอดมื้อสุดท้ายนี้แล้วว่าซั่นเถาะ
<coughs> เออห้อยเลขสิถูกบ่วะ
เออ
ยายว่า
แสดงว่าเลขสิเข้าคักๆล่ะเนาะ
เออสิไปซื้อเรือนอันบักสังอื่น
เอาย้ำตัวเลขคุณแม่ย้ำตัวเลขเว้าแรงๆให้ฟังแหน่เอาหันหน้าเบิ่งกล้อง
ก็ฝันว่าอั่น อ้ายหนึ่ง
บ่ย้ำตัวเลขเลยนะครับเออมีตัวใดแน่
ย้ำตัวเลขอะ หกห้าห้ากับสามหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะจ้า
อ่าหกห้าห้าแล้วก็สามหนึ่งหนึ่ง
หกห้าห้าสามหนึ่งหนึ่ง
โค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
โค้งสุดท้าย
นี่แหละครับก็เป็นตัวเลขของคุณแม่หวดคนฝันดีนะครับหกห้าห้าแล้วก็สามหนึ่งหนึ่ง
เออ ค่ะ ค่าเทียมมันถือ
นะครับก็ลองเบิ่ง
หกห้าห้าสามหนึ่งหนึ่ง
ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มากก็ค่อยตามบ่ชอบก็ให้ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ
เออบ่ชอบก็ผ่าน อืม ห่าเที่ยเพิ่นให้โชคให้หมานซั้นดอก
เอาก็ลองเบิ่ง นะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่หวดนะครับที่ให้
จ้าสวัสดีจ้า
แนวทางในมื้อนี้นะครับ
อืม